Where you come from?
I'm from Thailand ค่ะ คนไทยค่ะ ภาษาไทยได้ค่ะ
อ๋อภาษาไทยได้นะ
โอเค
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไร
แล้วทำอะไรอยู่
กินค่ะ
แล้ววันนี้ไปเที่ยวไหนมา แล้ว
กินข้าวไปกี่เมตรตื่นนอนกี่โมงอาบน้ำยังคะ
หายใจวันละกี่ชั่วโมง แล้วก็อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำปะแป้งหรือยัง
อ๋อ อ๋อเหมือนกันค่ะเหมือนกัน
คือสั้นดี
ขอบคุณค่ะทุกคน เหมือนกันเหมือนกันคนสวยคนน่ารัก
นะ
คนน่ารักค่ะคนน่ารัก
คุณน่ารักขโมย
ขโมยอะไร
ขโมยความรัก
เอาความไว้ความรัก ใช่ไหม
ใช่เราขโมยความรักชายอน
อ่ะจริงเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
คุณอยู่อ๋อฉันอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วคุณอยู่ที่ไหน
อากาญจนบุรี
ยายา
อ๋อฮาจองอยู่ไทยบางกอกกรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพเบอร์กรุงเทพ
อ้าว ไอเพิ่งไปกรุงเทพมา
กรุงเทพมา
กรุงเทพมาแต่ว่าไอไม่ไป
อินไป
เออ
เย่กรุงเทพไปแต่ไอกลับ
เย่ ใช่
เย่
อ่า เก่งมาก
เก่งใช่ไหมล่ะโอ้โหบอกแล้วว่าเก่ง
เก่งมากเก่งมาก
ไม่แล้วคือตอนนี้อยู่ทำอะไรอยู่
อ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะตอนนี้ฉันรอ โบท
ฉันรอบูธ
ฉันรอขึ้นโบท
ฉันรอขึ้น
ขึ้นโบท
บูธ
ทะเลโอ้
ฉันรอขึ้นบูธทางนู้น
ทะเล ฉันรอโอ้ รั่วรั่ว
มันยาวจัง
รั่วรั่ว
อ๋อเรือ
เรือเรือ
เขารอเรือ อ๋อ ฮาจอนรอเรือมาบ้าน
ใช่
อ๋อ
เก่งมาก
พี่แอนเจิลบอลร้อยสวัสดีครับอ๋อรอเรือจะไปไหน
จากอะไรเนี่ย
รอเรือพายไป
รอลิงไต่ลาว วอแหวนห่วงยาว
ตอนนี้
สอสาราเงียบเหงา
ออกไปข้างนอกพี่ไม่
อ๋อไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกไม่ได้อันนี้
ไป ข้างนอกไปโรยเรือเลยเหรอบ้านเขาอยู่กลางเกาะวะเนี่ยถามดิ
อ่ะอยู่บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่บนเกาะเหรอ
มึงก็เหรอ
มึงเกาะเหรอ ทำไมเขาตามึงเกาะอุ้ยทำไมเขาพูดอย่างนั้น
อ่ะอาจารย์ตอนนี้เอาใส่ก็เลย
บนเกาะบนเกาะ
พูดช้าๆหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
บ้าน
บ้าน ฮาจอง
หา จอง
อยู่
บ
บน
น
เกาะ
เหรอ
เหรอ
ใช่
แต่เขาบอกว่าเขาอยู่กรุงเทพกรุงเทพมีเกาะ ชื่อเกาะอะไร
ใช่ใช่
เกาะ
อ่าต้องการอะไร อะไรอะไร อะไรอะไร
อะไรอ๋อชื่อเกาะว่าอะไร
อ่าต้องกูกูดาวค่ะกูดาวกูดาว
คนดาว
อันนี้ กูนี่รัดกูนี่กูดาวกูดาวกูดาว
โกเต่า
กูดาวกูดาว กูดาวดาว
เกาะเต่า
กูดาวดาวกูดาว
อ๋อเกาะเต่า
ไม่มากมากกูมากมากโอ้
ก็บอกว่ากบน่ากลัวมากๆ
ตรงนี้ กูมากมาก
มันกบน้อยดอกกบมากๆกบน้อย
กบน้อย
กบน้อยแต่
คอยควัน
ดังมาก
แต่ดังมาก
ใช่กบดังมาก
กบดังมากนี่มันกบค่ะ
จะรู้อ่ะ
เกาะแน่นๆนะ
แกเขาพูดหัวเลย
กบนั่นนั่นเหรอ
yeah
Me too ฉันชอบ
ฉันก็ชอบ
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 ก็ได้
ก็ได้
นี่
ก็ได้
ก็มาดีครับ
นะ
ก็มาดีครับ
ก็ยกดีขา
ก็ยกอะไรอ่ะ
ก็ยกดีขา
เราหยุดดีครับ
อ๋อก็หยุดอ๋อก็หยุด อ๋อเขาให้หยุดเหรอ
อืมเดี๋ยวได้สตาร์ทก่อนเลย
อยู่ให้ไอหยุดเหรอ
อะไรคะ
อยู่ให้ไอหยุดใช่ไหมหยุดพูด
อยู่อู้ยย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 ย นั่งคนไทยเลยใช่
โอเคไม่พูด
ก็โยที่ขา
หยุดดีครับ
โอเค อยากพูด ทำต้องพูดเยอะ
อ่ะคน
อ๋อ
ไทยใช่ไหม
เอาคนไทย
อ๋อจริงเหรออ๋อภาษาไทยไม่เก่งไม่เก่ง
อ๋อเราภาษาไทยไม่เก่ง
อ๋ออ๋อภาษาไทยไม่เก่งอ่าจงตกใจคนไทยตกใจ อ๋อจริงๆแต่ว่าเก่งจังเลยแต่ว่าเก่งจังเลย
อยู่เก่งคนเดียวอยู่เก่งอยู่เก่งมากอยู่เก่งมากสุด
อาจจะเก่งมากอะไร วัดอยู่ตั้งใจเก่งเก่งเก่ง
ๆเขาให้จะตั้งใจเหรอ
เขาบอกให้เราตั้งใจ
อ๋อ โอเคฮาจองสอนฮาจองสอนไอพูดไทยหน่อยได้ไหม
อย่า พูดไทยแล้วจะไหมอืม
อ่ะ
อ๋ออ๋อ อ่ะอ่ะอีกค่ะมาอ่าพูดอีกได้ไหม
พูดอีกได้ไหม
พูดว่าอะไรครับ
คุยอีกได้ไหมคะ
คุยอีกได้ไหมอ๋อได้ค่ะคุยได้เลยพูดมาเลย อ่ะ
เอาไปดูหู
อ๋อ
ว่าตุ้มหูสวยไหม
โอ้เหมือนกันเลย
อ่ะเหมือนกันเลยอันนี้
Yeah
destiny ใช่ไหม
อ๋อ เด้
You and me destiny
Yeah, same same.
อ่ะ same same จริงเหรอ
Yeah จริงจัง
อ่ะจริงจ้าจริงจังจริงจัง
Yeah ง่ายจริงจังไม่ได้ล้อเล่นนะ
แนะนำ
แนะนำ
แนะนำเมนูได้ไหม
เมนูหู
โอ้เมนูบอกกันหน่อยได้ไหม
เมนู เมนูหูฉลาม
อ่ะพูดใช่ละ
หูฉลามน้ำแดง
ได้เป็น
อืม
เมนูแนะนำอร่อยไหม
หูฉลามน้ำแดง
โอ้ฉลามน้ำแดงได้ค่ะได้
แด ง
ได้ได้ฉันชอบฉันชอบ
แล้วเคยกินส้มตำไหม
ฉันชอบส้มตำปลา
ส้มตำปลาอะไร
ปลาอาจองอาจองจากอาจองมาจากอีสานอีสานค่ะ
อ๋อมาจากอีสาน
อืมอืม
ว้าว
ว่าอีสานเป็นบอ
คุณรู้ คุณรู้อีสานใช่ไหม
ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เลย
ไม่เคยรู้อ่า อันนี้อีสานvery good place
Good play เล่นเหรอเล่นดีอีสานเล่นดี
แน่
good play เล่นเล่นอีสาน
นั่นอีสานอีสานเต้นใช่ไหมอีสานเต้นเหรออีสานเต้นเหรอ
โอ้ชอบเต้นเหรอ
อ๋อเต้น
ชอบเต้นเพลงอีสานเหรอ
ว่าอีสานเต้นเหรอใช่ไหมใช่ไหม
อีสานนี่เหรอ อะไรนะ again again please
อะไรอะไร
again please
แซ่บ
แสบ
แซ่บ
แสบ
แซ่บ
แสบ
หมอลำหมอลำ
อ๋อหมอลำ
หมอลำ
หมอลำเซ็ง
หมอลำแซง
แซง
อย่างนี้เปล่า
แมนบอ
โอ้ you คุณรู้อีสานอีสาน
เอาชนะจริง
โอ้หมอลำเก่งมากเก่งมาก อยู่จริงๆ like คน ไทยจริงๆ
เขาน่าจะยัง
look like คนไทย
you นี่ you again you focus นะ you focus นะ you focus นะ
โอเคโอเคโอเค โอ้ music
เป็นไง
ไปไหน
เป็นไงเล่า
ไปไหนมา อะไรอะ
เป็น ไง
ซิ่งให้ดู
อะไร
เป็นไงเล่า
มา
เป็นไงเล่า
ก็มาดิครับ
นะ
ไงเล่า
มาโย
ก็มาดีครับ
ก็มาดีกะ ก็มาดีกะ
เป็นไงเป็นไงยูเป็นไง
ยามายา เนี่ยมายา
คาชิโร่ คาชิโร่
อันดิโล
เย่เย่คาชิโร่
อันดิโล การจิโลการจิโล
เย่
อันนี้กูเพลงไม้เพลงไม้
เพลงม้าเพลงม้า
เพลงไม้เพลงใหม่
เพลงใหม่
โอ้ชอบเพลง
เพลงไม้เพลง
เขาชอบฟังเพลงใหม่ๆเราต้องหาเพลงใหม่ๆเว้ยเขาชอบฟังเพลงใหม่ๆเพลงใหม่ๆเขาชอบนะเพลงใหม่ๆ
เพลงเพลง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นน่ารักเลย
โอ้เขาถามว่าเพลงไหม แล้วเพลงไหมอะไรแก
เพลงเพลง
เพลงไหม
เพลง
อ๋อ เพลงเพลง
You know คุณรู้ เพลงก็โยติคะก็โยติคะ
อ๋อเพลงก็ยกก็ยก
เพลง ก็โยกดีครับเพลงก็โยกดีครับก็โยกดีครับเพลงมีด้วย
พี่ต้องลุกขึ้นมายกซ้ายยกขวากับหนูดีวะทำไมพี่ยังไม่ลุกมาเต้นกับหนูดีๆล่ะคะจังหวะมันแบบเด้งๆคือแบบเข้าเส้นกันเลยปะฮะยังหนึ่งไม่พึ่งเก้าอี้เอ็มจากเรซี่มาดิค่ะเอายกอีกค่ะพี่ต้องลุกขึ้นมายกซ้ายยกขวากับหนูดีวะทำไมพี่ยังไม่ลุกมาเต้นกับหนูดีๆล่ะคะจังหวะมันแบบเด้งๆคือแบบเข้าเส้นกันเลยปะฮะยังหนึ่งไม่พึ่งเก้าอี้เอ็มจากเรซี่มาดิค่ะเอายกอีกค่ะพี่ต้องลุกขึ้นมายกซ้ายยกขวากับหนูดีวะทำไมพี่ยังไม่ลุกมาเต้นกับหนูดีๆล่ะคะจังหวะมันแบบเด้งๆคือแบบเข้าเส้นกันเลยปะฮะยังหนึ่งไม่พึ่งเก้าอี้เอ็มจากเรซี่มาดิค่ะ
Yeah. You okay? You okay? You okay?
No
ไม่ไม่ไม่
no
โอเค no no stop enough stop โอเค
โยกเยอะไป หน่อย โอ้เพลงเพราะมาก
พอมากอ๋อพอมากพอมากใช่ไหม
เพราะมาก
Yeah. ก็โยติค่ะ สโกยสโกย number one
โอ้นอไม่อยากฟังแล้ว
เขาชนะตลอดเลยอ่ะ
ไม่เอาไปแล้ว thank you thank you ขอบคุณค่ะ I like you too.
อะไรยูมันการเพลงยูเพราะมากสุดยอดไออยากจะฟังเยอะๆ
잠깐만 잠깐만 아, 어คุณชื่ออะไรอะ
อ้อยดีม
โอ้ย dream โอ้ย
ย่า
dream.
ยูต้อง kiss me kiss me
Kiss me. โอ้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ you ปิดปิด
อ๋อ
ปิดจมูกขอปิดจมูก
ปิดจมูก
ไหนลอง
no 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 จมูก
เออเก๋ก็ทำเก๋ก็ทำไปก็ทำ
ขอปิดจมูก
ปิดแล้ว
พี่จะพูดแล้ว
ขอปิด ปากปากปากได้ไหมคะ
อ๋อ
อืม